ป๊าดผู้สาวสิไปไส
มาหู
เอาผู้สาวคือเว้าบ่ม่วนแท้สิไปไสจ้า
อืม
บ่ฮู้โอ้ไปเที่ยวบ่จ้าคือแต่งตัวงามแท้
บอ
โอ้สะ
ไม่ได้ไปเที่ยว
โอ้ผู้สาวแหมขี่จักรยานขี่จักรยานร้องเพลงอิหยังอิหยังเกาะ
ยกบอก
โอเยโอเยโอโอเยบ่ร้องได้บ่
ไม่รู้เพลงโอ้เยมันคืออะไร
มือ ฮะ
โอ้เยมันคืออะไร
เออคือแต่งตัวงามแท้วะอืมจักรยานก็งามคนก็งามมันอืมจักรยานก็งามคนก็งามอืมชุดก็งามป๊าดงามไปหมดชุดก็งามพู้นน่ะใส่โบก็งามทาลิปก็งามปื๊ดงามแท้วะโอ้งามแท้วะโอ้เดี๋ยวๆๆเออธงก็งามโอ้มีฮอดธงชาติโอ้วาดผู้ใดวะคือมีธงชาติงามแท้วะ
ท่องใจงาม สายลุงใจงาม
โอ้สายรุ้งก็งาม
อีหยังใจงามบานาน่าก็งาม
อืมกับป้านานาก็งาม
แต่ว่าไม่ทาลิปสติก
อืม
หนูเลิศกว่า
โอ้หนูเลิศกว่าว่าซั่นเพิ่นว่าเลิศเลิศจั่งใดอู้ยสะบัดบ๊อบบ่โอ้โห
อีหลานั่งเขา
เฮ้ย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 คือเฮ็ดได้ขี่ได้บ่ล่ะลองถีบเบิ่งขาถึงบ่
ถึง
อุ้ยคือเก่งแท้วะอื้อหือ
ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวก็ถอยออกมา
หนูมาอยู่หนูอยู่ตรงนี้
อืม
ไม่ได้อยู่
สะบัดบ๊อบปื๊ดงามบ่ล้มบ่เหลืองามเกินไผในโลกปัตตภีแม่โคตรดีสวยปะล่ำปะเหลือ
เกือบชนหน้าต่าง
อืมเหยียบชนหน้าต่างแล้วเบรกดีๆ
พ่อมีรถไหม
ฮะ
มีรถไหม
นั่นไง
ไหน
รถอะไร
รถตรงนี้
ไม่มีไม่มีมัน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 มีแต่ขี้ตมรถมีแต่ขี้ตมเดี๋ยวค่อยลงวันที่มันฝนไม่ตกเดี๋ยวฝนก็จะมาลงอีกแล้วนะปล่อยๆมาอีกแล้วนะ อาบน้ำสระหัวแล้วไม่ต้องปั่นแล้ว ไม่ต้องปั่นลงไปเล่นข้างล่าง ปั่นอยู่ข้างบนนี่แหละ โอเคไหม โอ้ใส่ใส่ชุดสวยจังเลย ชุดอะไรเนี่ย
มีกระต่าย
ชุด โอ้ชุดคุณหนู คุณหนูกระต่ายแสนรู้ ใช่ไหม
ใช่
โอ้โห เขามีแต่ชุดเอลซ่า นี่มีชุดกระต่าย ว้ายบีบแตรได้ด้วยเหรอ ว้าย โอ้ยดากเนี่ย
อืม
เออเออเออไม่เห็นหรอกพ่อไม่ได้ถ่ายหรอก
ไม่มันเห็นหลังเมีย
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น ไม่เห็นไปปั่นเลย ไม่เห็นหรอก ไม่เห็นหรอก โอ้ ยิ่งยืนยิ่งสวย ยิ่งยืนขึ้นยิ่งสวย หุ่นดี
ยิ่งนั่งยิ่งไม่สวย
ฮะ นั่งก็ยิ่งสวยเลย นี่นี่ท่านี้ โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวขอถ่ายรูปหน่อย ขอถ่ายรูปสวยๆค่ะ อือหือ action ค่ะ หนึ่งสองสาม action หันหน้ามาหากล้องค่ะ โอเค
เดี๋ยวไปถ่ายตรงหน้า
เก่งมาก เอาไปถ่ายตรงหน้านี่ เออ โอเค ถ่ายต้น
ยิ่งปั่นยิ่งไม่สวยนะ
อ๋อ ปั่นก็สวย มันได้ feel
เดี๋ยวแป๊บ
โอ้โห ลงได้รถได้
ลงแล้วปั่น
โอ้จูงเอา
จุงน้ำมันหมด
โอ้น้ำมันหมด อ๋อท่านี้ก็ได้ค่ะ อยู่บนสะพาน เนี่ย จับราวสะพานดีๆ เออ แล้ว เออ
ไม่เดี๋ยวหนูนั่งตรงนี้
โอเค แล้วจับแฮะ โอ้โห เดี๋ยวพ่อจับให้ เออ โอ้โหจับได้ โอ้ ขากวยห้างเหรอ เออ โอเค โอเค action แชะ action แชะ เดี๋ยว เดี๋ยว โอเค
แล้วก็
เก่ง อือหือ เก่งมาก เหมือนนางเอก เหมือน โอ้โห อืม
เสร็จยัง
เสร็จแล้ว เหมือนเหมือนนางเอกเอ่อ เรื่อง เรื่องอะไรนะ
เรื่อง เอลซ่า
ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่เรื่องเอลซ่า เรื่อง เรื่อง อีแหล่ตามหาหมาน้อย
อีเลต
เรื่อง อีแหล่
อีเลตมันคืออะไร
<laughs> มันแหละ อีแหล่ก็คือนางงาม สวยๆน่ะ
นางสวย
เออ
แม่ ดู
ดูดูแม่ สวยไหม action วื้อ
อืม
ซื้อไก่มาให้หมาปะ
ไม่
ฝนตกก็แม่ก็ไปดิ
แม่ไปซื้อ แม่ไปซื้อคนเดียวเลย
อืม ไปซื้อคนเดียวจะเป็นอะไร จะให้พ่อไปด้วยเหรอ
ก็ ไม่เป็นไร
เนาะ ไปซื้อไก่ไหมล่ะไปด้วยกันไหมล่ะ ไปก็เลอะอีกเนาะ ไม่อยากไปเนาะไม่อยากออกไปเนาะ
ไม่อยากพูดแล้ว
จ้า
อยากทำหน้ายิ้ม
ยิ้ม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 สวยๆเอ้ยจะทำหน้าบูดดิเป็นผู้หญิงอย่าทำหน้าบูด
โอ๊ยทำหน้าบูดดีกว่า เป็นผู้หญิงต้องทำหน้าบูดได้ ผู้ชายก็ทำหน้าบูดได้
ถ่ายนี่นี่
ผู้หวีผมไป
ถ่ายนี่นี่เห็นมือซื้อเด้อ
ไปนะ เมื่อกี้เห็นผม ไม่เหมือนเมื่อกี้เลยเนาะ
อืมผมลอนสวยมาก ลอนเหมือนเอ่อ อะไรเส้นข้าวปุ้นนะลูก เส้นอะไร
ฉันจะไป
เส้นก๋วยเตี๋ยว
ฉันจะไปเหมือน เส้นข้าวปุ้นเส้นก๋วยเตี๋ยวอะไรได้ไง
อ๋อเส้นอะไรล่ะ เส้น
ไม่เอาเส้น
เส้นสปาเกตตี้เหรอ
ไม่ มันเหมือน มันเหมือนนางเงือกที่ปล่อยผมแบบเนี้ย
โอ้ เส้นอะไรนะ
ไม่เอาเส้นหมี่พ่อชอบเส้นเอาไว้กินเหรอ
ไม่นะ
ชอบเส้นชอบเส้นอันที่แบบโอ้ยเห็นกางเกงใน
ไม่เห็นหรอกเพราะไม่ได้ถ่ายให้เห็น
นี่ไง
ไปบ๊ายบายป้าป้านะนะบอก
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
จุ๊บปุ๊จุ๊บปุ๊โอเคบ๊ายบาย